ชาวเน็ตโร่เตือน วิกกี้เมียเวียร์ท้องอยู่อย่าทำกิจกรรมแบบนี้ เป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นเป็นพระเอกติดดินสุดๆ และก็ลุยแหลกถึงไหนถึงกัน ชื่นชอบกิจกรรมแอดเวนเจอร์แบบสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยการเดินป่าขึ้นเขาลงห้วย ไอเวียร์เนี่ยบ่เคยยั่น ดังนั้นคนที่อยู่เคียงข้างก็จะต้องเป็นคนที่ชื่นชอบความลุยไม่แพ้กัน ซึ่งภรรยาคนสวยสาววิกกี้ พีมนต์ญาคนนี้เองก็มีคุณสมบัติแบบนี้เต็มเปี่ยม จนพิชิตใจหนุ่มเวียร์ได้สำเร็จ ถึงแม้ว่ากำลังจะตั้งท้องอ่อนๆ แต่วิกกี้นั้นก็ยังไปเที่ยวพักผ่อนกับสามีเวียร์ ศุกลวัฒน์อยู่เสมอ โดยล่าสุดนัท อติรุธได้ทำคลิป One Day Vlog กับมีวิกกี้ พีมนต์ญาทางช่องนัดเจอโน่นนัดเจอนี่ แต่ในช่วงเวลานี้ที่กำลังตั้งท้องเบบีแบบอ่อนๆ ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ออกโรงเตือนกันใหญ่ว่าแม่อย่าลุยให้หนักเกินไปนัก ห่วงน้องที่อยู่ในท้องบ้างเนอะขอแนะนำหน่อยนะคะ คนท้องเขาถือไม่อยากให้ไปเดินป่า เพราะมีสิ่งที่มองไม่เห็น ขนาดทุ่งนาเขายังไม่ให้ไปเลย โบราณเขาถือค่ะ คุณเวียร์จะมีสิ่งไม่ดีตามมา อย่าว่านะคะ ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ให้เอาเข็มกลัดติดไว้ ชุดด้านข้างท้องนะคะ มันจะช่วยกันสิ่งไม่ดีเข้าหา เป็นห่วงนะคะ ท้ายนี้ขอให้ทุกคนสนุกปลอดภัยนะคะ ระวังลื่นนะครับวิกกี้ไม่แนะนำให้ขึ้นลงเขาอันตราย คุณแม่เดินระวังนะคะ อย่างไรก็ตามวิกกี้นั้นก็ได้พูดในคลิปแล้วว่าเดินง่ายๆชิวๆไม่สูงมาก เดินออกกำลังกายค่อยๆเดิน จริงๆคนท้องออกกำลังกายได้นะ ค่อยๆเดินดีต่อสุขภาพด้วย เพราะสิ่งที่กินไปต้องเดินย่อยและออกกำลังกายบ้าง และทำให้ลูกแข็งแรงด้วย ออกมาปุ๊บเดินป่าได้เลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ